ช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นของวันพุธจะเป็นช่วงเวลาของคนที่เกิดพุธกลางวัน ส่วนพุธกลางคืนนะคะ จะเป็นช่วงเวลาของคนที่เกิดตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นของวันพุธช่วงเวลาหกโมงนะคะ จนถึงช่วงเช้าของวันพฤหัสหกโมงเช้านะคะ ก็จะถือว่าเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาสำหรับคนที่เกิดพุธกลางวันนะคะ จะมีสีดำ สีน้ำเงิน สีน้ำตาล และกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียว ถ้าคนเกิดพุธกลางคืนนะคะ สีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตา ก็จะเป็นสีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว และกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงค่ะ แต่ก็จะมีหลายคนนะคะที่มีความลังเลสงสัยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงเราเกิดพุธกลางวันหรือกลางคืน ทำไมตอนที่เขาเค้าดาวกัน เขาจะเริ่มนับเวลาหลังเที่ยงคืน เป็นเวลาของการเริ่มต้นวันใหม่ เป็นเวลาของการนับวันใหม่ เอ๊ะทำไมศาสตร์ของฮวงจุ้ยถึงได้ถือว่าเวลาช่วงเวลาหกโมงเช้าเป็นเวลาของการเริ่มต้นนับวันใหม่ของคนที่เกิดวันพุธ หรือที่หลายคนเรียกว่าเวลาย่ำรุ่งนั่นแหละค่ะ บางคนเกิดความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ จะมีสามสีที่ใช้ได้ทั้งพุธกลางวันกลางคืนนะคะ นั่นก็คือสีดำ สีน้ำเงิน และกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะ ใจรักชอบเป็นสีอะไรเลือกได้เลย ซึ่งสามสีนี้จะใช้ได้ทั้งพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ กระเป๋าสตางค์พินจะมีทั้งใบยาวและใบสั้นนะคะ ถ้าเป็นใบยาวนะคะ จะเป็นรุ่นซิปรอบด้านในจะเป็นพุทธคุณสีทองนะคะ หนุนการเงินโชคลาภณเมตตา มียันนำโชคพร้อมเครื่องรางดึงดูดเงินให้ครบเลยนะคะ รุ่นนี้จะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ จะเป็นแบบพับ รุ่นนี้จะ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีพุทธคุณให้ครบเหมือนกันนะคะ หนุนดวงการเงินโชคลาภณเมตตา มียันนำโชค มีเครื่องรางดึงดูดเงินให้เหมือนกันนะคะ ทุกใบจะมีเคล็ดลับวิธีการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งใบให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ